การขอขมา อโหสิกรรมก่อนจะบวชเป็นพระนะคะ นาคก็จะมาขออโหสิกรรมกับญาติผู้ใหญ่นะคะ โดยคุณแม่ของโค้ชนิตยานะคะ ก็จะมาลาที่จะบวชนะคะ ก็เป็นประเพณีที่สืบต่อกันมานะคะ แล้วก็คุณแม่ก็ให้พรนะคะ ว่าคิดสิ่งใดสำเร็จทุกเรื่องนะคะ แล้วก็สาธุสาธุขอพรเนี่ยนะคะ ขอบุญอันนี้ก็ให้ทุกๆคนนะคะ ที่ดูคลิปนี้นะคะ อันนี้โค้ชนิตยาก็จะพาคุณแม่มางานนะคะ ที่วัดบางเจเกงจังหวัดสมุทรสงคราม เพราะคุณแม่ก็สอนโค้ชนิตยานะคะ ว่าให้สะสมบุญ ถ้าวันใดที่เราไม่อยู่ในโลกใบนี้เนี่ย เขาทำอะไรให้เราทำบุญผ่านเรามา เราจะได้รับหรือไม่ได้รับเราก็ไม่รู้ แต่ตอนเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยเรายังแข็งแรง ให้เราสะสมไปเรื่อยๆ สิ่งที่คุณแม่มางานนี้ก็คุณแม่ก็อยากจะ จูงมือ นาคนะคะ เข้าโบสถ์นะคะ อันนี้สิ่งที่คุณแม่อยากมามากๆเลยนะ โค้ชนิยาก็พาคุณแม่มานะคะ แล้วก็ทำให้คุณแม่เขามีความสุขที่เขาอยากมานะคะ ชอบสาระดีๆแบบนี้นะคะ ฝากติดตามเพจทานหวานได้สุขภาพดีบายโค้ชนิตยาค่ะ